โย่สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอยู่กับเกม Summoners War นะครับ ผมจะพาพวกคุณมาหาคำตอบบางอย่างกัน ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าน่าจะมีคนสนใจกันแหละเนาะมั้ง <laughs> อ่ะก็เกมที่เราเล่นกันอยู่เนี้ยมันมีมอน 5 ดาวแสงมืดที่เป็นเกรดสูงสุดเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ 122 ตัวแล้วนะฮะ หลังจากการอัปเดต collab กับเกม Tekken 8อะเนาะ และทั้งมอนทั้ง 122 ตัว ทั้งธาตุแสงและธาตุมืดเนี่ย มันก็เปิดออกยากมากๆใช่ไหม เป็น rate เท่าไหร่กันเอ่ย ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ rate ของมันก็คือ เราต้อง ใช้เปอร์เซ็นต์ 0.35% นะถึงจะได้ มอนพวกนั้นแต่ละตัวนะ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ไง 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 มีเขียนไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าการที่เราจะเปิด scroll แสงมืดและมีโอกาส drop 5 ดาวแสงมืดแท้ๆ เข้ามาใน ID ของเราเนี่ยคือ 0.35% ซึ่งโอกาสน้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็คือเกลือ 93.65% นะ แล้วก็มีดีขึ้นมาหน่อย 6% ซึ่งอันนั้นก็เป็นมอนเกรด4ดาวนะ และทีนี้ ผมอยาก รู้ว่าถ้าผมอยากจะได้มอน 5 ดาวแสงมืด ทั้งหมดเนี่ย แบบว่าทั้ง 122 ตัวให้ครบๆเนี่ย ผมต้องใช้ scroll และกำลังทรัพย์เท่าไหร่กันเอ่ย นี่หน้าก็โล่งเลย <laughs> เปิดท่าแสงผมมีอาซิมาตัวเดียว แล้วนอกนั้นก็เป็นมอนฟิวชั่น มอนเหรียญโบราณ 2 ตัว หน้าก็ค่อนข้างโล่งนะครับธาตุมืดก็แทบไม่ต่างกันหรอก ผมจะ test โดยการทำอะไรใช่ไหมผมจะ hack เกมไม่ใช่ครับ หมายถึง ผมจะสร้างการ simulator ขึ้นมานะ เราจะไม่ได้คำนวณแบบว่ากดเครื่องคิดเลขอะไรอย่างนั้น ก็คือผมเขียนโค้ด C# มาเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือโค้ดที่มันจะว่าง่ายๆ ก็คือมันจะคำนวณเป็น loop ให้มันจะจำลองสถานการณ์ว่าหากเราเปิด กาชาที่มีเปอร์เซ็นต์การได้มอน 5 ดาวแสงมืดอยู่ที่ 0.35% เนี่ย เราต้องใช้ scroll เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นการนับวน loop ไปอย่างนั้น โดยผมตั้ง loop ไปที่ มันจะนับว่าผ่านเนี่ยก็คือ 0.35 ก็อย่างนี้ เขียนเป็น 99.65 ก็คือถ้าเกินนี้มาก็คือเริ่มนับได้เลย ว่าผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้านับไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านก็จะนับไปเรื่อยๆเหมือนกันว่าเป็นค่าที่ไม่ผ่านอะไรอย่างนั้น ก็มีชื่อมอน 5 ดาวแสงมืดธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดครบเลยนะฮะ อันนี้ผมไปนั่งเขียนมา นี่หน้าแสง นี่หน้ามืดคาสมาจินมืดคาสมาจินแสงอะไรอย่างนี้ ป่ะ แล้วเราจะให้โค้ดนี้ทำงานที่ตรงไหนใช่ไหม ผมจะเขียนไว้ใน Discord ของผมนะฮะ ซึ่ง ไม่ว่าใครก็มาได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอถ้าหากสนใจนะ ก่อนอื่นนะ ไอชุมชน Discord ผมเนี่ยก็ว่าง่ายๆก็คือเป็นห้องสมุดที่ผมเขียนไกด์เกมอะไรนั่นแหละเนาะ สอดคล้องกับชื่อช่องเรานะ NathanGuide ในห้องเนี้ย มันจะมีอยู่ห้องหลายๆห้องนะแล้วจะมีห้องชื่อว่าห้องโถงใหญ่ที่จะเป็นแชทเอาไปคุยกันเนี่ย ผมจะเอา command ให้ C Sharp มันมาทำงานตรงนี้ ก็หนึ่งก็คือพิมพ์ slash แล้วก็พิมพ์คำว่า ld นะ ซึ่งถ้าพิมพ์ ld แล้วเนี่ยมันจะมีโหมดการทำงานอยู่หลายๆอย่างเดี๋ยวผมให้ดูทีละอันกัน อย่างสมมุติว่าเราอยากจะลองจำลองการเปิด5ดาวแสงมืดปกติเนี่ยเราอยากลองดูซิว่าถ้าเราเปิด200ใบแล้วเราจะได้อะไรบ้าง แสงมืด200ใบกดโอเคไป โค้ดก็จะบอกว่า จากการเปิด scroll 200ใบผมจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะลองใหม่ดิ สัก500อันนี้ rate จริงนะครับ <laughs> มันจะ loop เร็วมากนะ500รอบอ่ะแบบเรากดไป500มันก็จะสุ่มให้ว่า500เนี่ยเราได้อะไรบ้างอย่าง500ใบเนี่ยจะมีภาพประกอบขึ้นมาด้วยนะ มันก็จะ loop ให้ว่าโอเคผมจะได้พอนโตสผมจะได้เอโวแสงผมจะได้มากระลองมืดผมจะได้ อะไรวะ แกรอแสงจากการได้6ตัวมันก็จะบอกชื่อมานะก็ผมจะได้อ่างแสงได้เอโวแสงได้มากระลองมืดได้แกรอแสงได้นักรบมังกรมืดแล้วก็อาร์คแสงนี่ แล้วมันก็มีโหมดอื่นด้วย อันนี้ก็คือเปิดอย่างที่แสดงให้ดูเมื่อกี้ก็คือจะเป็นการเปิด5ดาวธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ชื่อล่ะ แบบว่า อย่างผมอยากรู้ว่าถ้าผม ต้องใช้ scroll เท่าไหร่ถึงผมจะได้ล่มแสง ผมก็กดใช่ไหมมันก็จะมีตัวเลือกมาให้ถ้ากดตรงนี้ ดูโหมด คำนวณตามจำนวน scroll ปกติก็เป็นอย่างนี้อันนี้ต้องพิมพ์เลขแต่ว่าถ้าเป็นอันที่2เนี่ยคำนวณแบบได้ตัวละครไม่ซ้ำ เดี๋ยวเราจะลองมาอันนี้อันสุดท้ายนะแล้วก็จะเป็นค้นหาตัวละครเฉพาะเจาะจงอันนี้ต้องเขียนชื่อ monster 5ดาวแสงมืดให้ถูกเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อย่างผมอยากหาว่าผมต้องเปิด scroll แสงมืดกี่ใบถึงจะได้ลอล่า มันก็จะคำนวณให้ ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะว่าผมจะต้องใช้ scroll แสงมืด 54,023 ใบเพื่อให้สุ่มได้ลอล่าสักตัวหนึ่งนะ และกว่าจะไปถึงจุดนั้นอ่ะผมจะมีมอน5ดาวแสงมืด รวม193ตัวนะฮะ10ตัวแรกก็เป็นตัวอะไรบ้างไม่รู้ ลิงแสงจินมืด โดโรธีชาแซม แล้วก็จะมีการคำนวณสกอร์ให้ว่าถ้าใบหนึ่งเนี่ยแสงมืด800บาทเนี่ย ผมต้องใช้เงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่43ล้านนะครับ <laughs> ถ้าเติมกับล้านแล้วมันจะถูกลงหน่อยใช่ไหมใบละ500ก็27ล้านก็แพงอยู่ดีแล้วก็จะมีบอกว่ามอนที่ได้ซ้ำสูงสุดเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ เพราะงั้นนะครับ ดวงโชคชะตาของผมที่แบ่งแยกผมกับน้องลอล่าไว้เนี่ยมันก็ช่างไกลแสนไกลเสียเหลือเกิน <laughs> ทีนี้ เราอยากรู้ใช่ไหมว่า ถ้าอยากได้มอนครบ122ตัวเนี่ยมันต้องเป็นยังไงก็คือพิมพ์เลขไปเลย พิมพ์เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะว่ามันจะจำกัดสูงสุดโค้ดมันจะจำกัดสูงสุดให้แค่แบบจำนวนชื่อที่มีนะ ก็โหมดแล้วก็จำนวนตามชื่อที่มีนะ จำนวนปัจจุบันคือ122 โอเค หลังจาก ต้องการ monster ไม่ซ้ำทั้งหมด 122 ตัวนะครับผมต้องใช้ scroll ทั้งหมด 195,707 ใบนะครับผมจะได้มอน 5 ดาว 10 ตัวแรกเป็นนิกกี้ก็คือเจ้าลมมืดนะ แล้วก็โนบาระแสง ใครเขาอยากได้โนบาระแสงวะแม่ง <laughs> โนบาระแสงมันทำอะไรได้ ราคาทั้งหมดนะ ถ้าเติมแบบว่าปกติเนี่ย ก็ 150 ล้านบาทนะครับ ใครอยากได้มอน 5 ดาวแสงมืดครบทั้งหมดในเกมนะ เตรียมเงินประมาณนี้ไว้นะครับ <laughs> ถ้าเติมกับร้านก็เกือบ100 ล้านนะก็ถูกลงมาอีกประมาณ 50 กว่าล้านนะ แล้วทีนี้มอนซ้ำสูงสุดเนี่ยคือมอนซ้ำเนี่ยมันก็จะซ้ำเยอะๆแล้วแต่ว่าผมจะเอาออกมาแค่ 5 อันดับนะ ให้มันบอกว่าถ้าอันดับเป็นเท่าไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไป ก็ผมจะมีชุน 10 ตัวก็คือเจ้า Shadow Caster มืด ผมจะมียูจิมืด 10 ตัวนะฮะ ผมจะมีล่มแสง 10 ตัว จะมีเจ้าฮอลแสง 10 ตัว จะมีมังกรแสง 10 ตัว โอ้โห เอาไปทำไม ก็ คุณจะเห็นได้ว่าเลขมันก็จะดีดๆอยู่นะ เพราะว่า บางคนก็อาจจะ ดวงดีกว่าคนอื่น อันนี้ 122 ไปได้ 1 ตัว ก็ แล้วถ้าแบบ 122 แบบชื่อไม่ซ้ำ เดี๋ยวเซเอาใหม่ อย่างเมื่อกี้เราใช้ 150 ล้านใช่ไหมนี่ 117 ล้าน ได้ฮาวาลังแสงตัวแรกเลยนะฮะ นี่มอนใหม่นะ มีใครมีบ้าง เห็นปะคุณจะเห็นว่า เลขมันก็จะโดดๆอย่างเงี้ย ก็คือมันไม่ได้สุ่มเลขมาเฉยๆนะ มันลูปตามสถานการณ์จริง แล้วก็ rate ตามแบบที่เกมบอกเราเลยว่า rate เปิดแสงมืดมันเท่าไหร่นะฮะ ได้100 กว่าล้านนะฮะ คุณคิดว่าจะมี ID ใครสักคนที่มีบอล5ดาวแสงมืดครบปะ ผมไม่รู้นะ แต่ผมเคยได้ยินว่ามีคนที่เติมเปิด แสงมืดวันละ100ใบอยู่เปิดทุกวันนะฮะ ไม่รู้ว่าเขามีครบหรือยังนะ แต่ก็ได้ยินว่าเขามี 60-70 ตัวอยู่นะครับ ก็เป็นการตอบคำถามไปนะว่าต้องใช้ตังอะไรเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็เข้า Discord มาเล่นกันได้นะ ก็เปิดให้เล่นฟรีกันสาธารณะเลย คลิปวิดีโอนี้ก็เนื้อหาหลักก็จบลงเท่านี้แหละ มาเนื้อหาหลักจบไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนท้ายนี้นิดนึงในการประกาศหาคนเข้ากิลด์นะฮะ ก็ Discord เราเนี่ยก็เป็น Discord สำหรับการวางไกด์อะเนาะผมทำไกด์อะไรทำเอามาทำเป็นคลิปผมก็ทำมาเป็นรูปภาพ ตัวอักษรอะไรมาวางไว้ในฟอรัมใน Discord นี่แหละ แล้วก็เปิดให้คนอื่นเข้ามารับชมกัน แล้วก็โพสต์ไกด์อะไรของตัวเองด้วย ที่ผ่านมาก็มีอะไรวางอยู่เยอะนะ ก็เกี่ยวกับเกม Summoners War เป็นหลักนี่แหละ แล้วก็ใช้เป็นที่ประชุมกิลด์ด้วย ผมก็สร้างกิลด์ของตัวเองนะ เป็นกิลด์ของยูทูบเบอร์นะครับ แหมฟังดู ยิ่งใหญ่นะ ไม่ใช่กิลด์ธรรมดา เป็นกิลด์ยูทูบเบอร์ด้วย <laughs> ก็ นี่ผมก็อยู่ในกิลด์กับสมาชิก 19 คน แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กัน 3 มิลแล้วแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วก็อยู่กัน 1 แดงนะครับ อยู่กัน 1 แดงหลายสัปดาห์เลย แต่ว่าล่าสุดคือ แพ้เยอะไปหน่อยก็เลย <laughs> ตกมา 3 มิลนะ ก็คนเพราะว่า สมาชิกเราจะไม่ค่อยพอแล้วนะครับแบบ มีสมาชิกอยู่ในกิลด์19 คนแต่ว่าไม่ได้ on กันเยอะแล้วว่าจะโละออกอยู่ แล้วคนที่ช่วยตีซีกอะไรเนี่ยก็มีแค่แบบ7 ถึง 12 คนนะประมาณนั้นนะแต่ละรอบอะมันก็เลยแบบว่าก็ตีไหวนะแต่ว่าคนมันไม่พอมันก็เลยแบบ มันก็โดนเขาโถมใส่อะเนาะ ผมก็เลยอยากจะได้สมาชิกกิลด์เพิ่มนะฮะรายละเอียดก็อยู่ใน Discord นี่แหละ ก็ลองมาอ่านอะไรกันได้นะถ้าใครสนใจอยู่ตรงคำว่าสมัครเข้ากิลด์นะอยู่ตรงนี้แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะกระดาษนี้ผมใส่ลายเซ็นลายมือไกลเขียวผมไม่ด้วยนะทำทำไมเนี่ยแม่ง <laughs> ก็หลักๆก็ประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็ คลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย